สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ เป็นการเปิดราคาของฟาร์มโชกุนครับ บ้านเรือคือเก่าละพี่น้องครับนี่
ครับผม
เป็นตัวที่เท่าใดเราบ่รู้แล้วพี่น้องจำบ่ได้แล้วเนี่ย ตัวนี้นี่ได้จับสองคนเลยครับนี่อยู่กับหน้าสองคนเราคือเก่าละครับนี่ แม่นี่อายุจากปีแล้วครับนี่
แม่นี่7ครับผมลูกตัวที่4ในท้อง
ลูกตัวที่สี่ในท้อง
ครับผม
เบิ่งดูพี่น้อง ทับลูกใดไว้ครับเนี่ย
อันนี้ใส่เก้าเจริญไหมครับ
ใส่เก้าเจริญได้จากเดือนแล้วครับ
ครับ ได้เดือนนึงแล้วครับเดี๋ยวรอตรวจท้องครับเพื่อความชัวร์
โอ้ล้อตรวจครับ แต่ว่าเพื่อนขึ้นยางหนีครับแต่โอ้ตัวนี้งามกว่ามูเลยในคอกเลยว่าหน้าตัวนี้
ทรงตื่น ครับผมตัวนี้สียาวสีไง
เขาใกล้กับว่าได้พี่น้องเจ้าของแล้วดึงสองคนหมดนะครับ
ทรงตื่นนะครับ
ตาเต้มเกี้ยมจ้ำเบิดเลยครับพี่น้องบัว ครับ
สายนี้อ่างไงครับตัวเนี้ยสายปานสุรินทร์ครับ
ใหญ่เบิดเลยพี่น้องเบิ้ง สายปานสุรินทร์โอ้ตัวนี้มีเล่าติครับแม่เพิ่นนี่
อันนี้สายปานสุรินทร์ ครับผมอันนี้สายปานสุรินทร์ครับลูกยอ
พ่อปานสุรินทร์ติ
ครับ
แม่เด้
แม่นี่กะบอรู้ครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสาย
แม่บ่รู้คือเก่า แต่ว่าเอกลักษณ์ชัดเจนครบเบิดเลยเนาะผัวเบิ่งอ่างเพิ่นดูพี่น้องความหนาความใหญ่ความยาวได้เบิดเลยตัวนี้แล้วก็เป็นสีอหย่างก็ได้เพิ่นเอิ้นสีหยังเนี่ย
สี
สีดอกกะเหลาบ่
ครับมันแต่ว่าตอนนี้มันออกเข้มๆออกดำมาแล้ว
โอ้มันมานดำดอกน้ำเจ้าเว้ย
มันเริ่มอันนี้นะ ครับ
ตัวนี้มาอยู่โดนแล้วติครับตัวนี้
ตัวนี้2 เดือนครับ
2 เดือนคือกัน
ครับ
ตัวนี้งามกว่าหมู่ในคอกเลยเนาะหน้าเป็นบ่นี่
ตัวนี้ยาวไง
ล่ะเอ้ยเดี๋ยวเป็นนางเอกจะดิ้นไหลโทเว้ย พี่น้องก็อยู่ได้ระดับนี้เด้อเข้าใกล้บ่ได้เป็น
<laughs>
สีดังแข็งๆดึงสองคนบ่ครับเบิ่งเอา
ครับ
เบิ่งรูปลักษณ์ภายนอกนี่ครับหนาเบิดทุกอย่างบ่มีตำหนิจากอย่างมันบ่นะ
ครับบ่มีตำหนิครับผมทรงตื่นคนแน่
แต่ว่าล้อตรวจท้องนะครับทับ
ครับผม
ผสมไว้แล้วมันบ่
ครับผสมเก้าเจริญไว้แล้วครับ
ผสมเก้าเจริญไว้ล้อตรวจอีกนี่ครับ
รอตรวจท้องครับ
ว่าสิผ่านบ่ผ่าน ก็ซื้อขายตามราคาแล้วเนาะครับผ่านมาก็ปรับราคาขึ้นแล้วแม่นบ่
ครับ แม่นครับผมก็ขึ้นนิดๆน้อยๆก็ต่อรองกันได้คือเก่าครับ
ครับต่อได้กันได้คือเก่าตัวนี้นี่ครับว่าไว้วันหลายปันใดครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้200,000ครับผม
200,000ถ้วน
ครับผม
ต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้คือเก่าครับฟาร์มโชกุนเบอร์โทรอีหยังครับ
ครับ 090ครับ
090
293
293
2027ครับ ครับ
2027ผู้ใดมักควายสไตล์นี่แม่เฮงๆจังซี่
นี่ไงอ่างๆนะครับ
ครับตัวนี้ความสูงเท่าใดก็ท่านถามบ่
ตัวนี้ 143 44ครับ
143 144
ครับผม
143บวกแล้วพี่น้องครับเอา
ครับผม
บวกครับอ๋อเพิ่นเหียนไทยไม่เบิ่งแล้วครับผมมีตำหนิอย่างด้วยครับตัวเนี้ย
บ่มีครับผมบ่มีตำหนิครับ
นมสี่เต้าครับนมบักใหญ่เลยพี่น้องครับว่า
อันนี้
โอ้ตัวนี้ที่เลี้ยงลูกดีเลยครับนี่เห็นลูกเพิ่นจากเทียบ่ครับนี่
ลูกเพิ่งแยกออกไปครับผม
โอ้เนี่ยครับแต่ว่าในท้องก็ผสมไว้แล้วเด้อพี่น้องครับเอาตัวนี้ไทยเพิ่นโดนบ่ได้ดอกพี่น้องเอาผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอยรอติดตามตัวต่อไปของคอกเราเด้อพี่น้องครับเอาคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ